อีกทีนึง สถิติม.ปลายนะครับที่จะพูดถึงตอนนี้คือมัธยฐาน มัธยฐานยกตัวอย่างเลยแล้วกันมัธยฐานก็คือการเอาการเหมือนกับการหาตัวแทนข้อมูลโดยลักษณะของ ตรงกลางๆของข้อมูลมาใช้เช่น ข้อมูลมีอยู่47 48กูมั่วอีกขึ้นมาเองนะ74 75 59จับข้อมูลทั้งหมด5ตัวเนี้ย มาเรียงจากน้อยไปหามาก เพราะฉะนั้นพอเรียงใหม่ก็จะกลายเป็นตัวน้อยสุดก็คือ47ตัวถัดมาคือ48ตัวถัดมาคือ59แล้วตัวถัดมาคือ74และตัวถัดมาคือ75ตรงกลางของมันก็คือ59เพราะฉะนั้น59เนี่ยคือมัธยฐาน ของข้อมูลชุดนี้ ทีนี้ถ้าเผื่อเกิดข้อมูลชุดใหม่มี1 3 2 7 6 4เรามาเรียง1 2 3 4 6 7นี่คู่นอกคู่กลางเข้ามาปรากฏว่าตรงเนี้ยกึ่งกลางมันไม่มีมันเป็นกึ่งกลางระหว่าง3กับ4เพราะฉะนั้นเราก็เอา3กับ4มามองว่ามี3มี4กึ่งกลางระหว่างมันก็คือ 3.5 ถ้าบังเอิญข้อมูลตัวเนี้ยไม่ใช่4สมมติมันเป็นเลข5สมมติเป็น5ใช่3กับ5เป็น3กับ5เพราะฉะนั้นกึ่งกลางมันก็คือ4เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็คือเอากึ่งกลางมาใช้ นี่คือข้อมูลแบบเรียงลำดับ มาดูถัดไป ทีนี้ถ้ามันเลขแล้วมองไม่ออกเช่นสมมติอีกตัวอย่างหนึ่งสมมติข้อมูลเรียงกันตัวมาเป็น เรื่องครูกะให้จ่าๆเลยเมื่อเรียงข้อมูลแล้วเป็น1 2 5สมมตินะ แล้วตรงนี้ไป15อาจจะมองยาก17แล้วกัน17 19 20 1 20 2 19เนี่ยคู่กลางคือ2กับ5กับ17กึ่งกลางระหว่าง5กับ17มองยากใช่ไหม ก็จับ5กับ17มาบวกกันเลยแล้วหารด้วย2เทคนิคมันคือนั้น นะครับ ทีนี้ ถ้าเผื่อเกิดเราไล่คู่กันอย่างเงี้ยสมมติแต่ข้อมูลชุดหนึ่งมันมี1 2 3มีไปเรื่อยๆเลยทั้งหมดอยู่20ถึง20 9ตอนนี้มี29ตัวแล้ว แล้วข้อมูลมาเรียงตัวกันอย่างนี้หมดเลยการที่จะเข้าไปหากึ่งกลางของมันเนี่ยตำแหน่งกึ่งกลาง การจะไปหาตำแหน่งกึ่งกลางของมันเนี่ย เขาบอกว่า ถ้านั่งไล่หัวไล่ท้ายไล่หัวไล่ท้ายยุ่งตายเพราะฉะนั้นการหาตำแหน่งกึ่งกลางคือว่า จะหาตำแหน่งวิธีการหาตำแหน่งกึ่งกลางคือให้เอาจำนวนตัวทั้งหมด บวก1และหาร2จะรู้ว่าตำแหน่งกึ่งกลางคือตรงไหน ดีๆนะ ไม่ใช่ว่าคำตอบคืออะไรนะจะรู้แค่ว่าตำแหน่งกึ่งกลางคือตรงไหน เมื่อรู้ว่าตำแหน่งกึ่งกลางอยู่ตรงไหนแล้วถึงค่อยไปวิ่งไปหามันจริงๆอีกทีหนึ่ง นะครับ เช่น ข้อมูลชุดหนึ่งอันนี้เอามาจากตัวอย่างที่หนึ่ง เขาบอกว่า มีคนอยู่17คน17คน หาเบอร์รองเท้าของนักเรียน17คนพบว่ามีเบอร์รองเท้าเรียงลำดับดังต่อไปนี้3
สี่
4 4บอกคุณไม่ครบเลย
ห้า
5 5 5กี่ตัวเนี่ย
ห้า ห้า ก็หกประมาณหกตัว
6 2 3 4 5 6
ตัวแปด
7 3ตัวแล้วก็8 1ตัวนับให้ครบป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17ตัวครบ17ตัวเนี่ยถ้านั่งนับไล่งงแน่เขาบอกว่างั้นก็เอา17บวก1แล้วหาร2 17บวก1ได้18 18หาร2ได้9เพราะฉะนั้นตำแหน่งกึ่งกลางคือตำแหน่งที่9นี่คือการหาตำแหน่งเพราะฉะนั้นตำแหน่งกึ่งกลางคือตำแหน่งที่9เพราะฉะนั้นก็เริ่มไล่นับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ไงตำแหน่งกึ่งกลางคือตำแหน่งที่9คือเลข6พอเข้าใจวิธีการไหม พอรู้ว่าตำแหน่งกึ่งกลางคือ9ก็เลยวิ่งเข้าไป9แล้วพบว่ามันคือเลข6เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ6 6แล้วถึงค่อยตอบไม่ใช่ตอบ9นะตอบ6นะ นี่คือมัธยฐานแบบ ไหนเอ่ย เอ๊ะครับใครครับคาไอ้เจ้า n บวก1แล้วค่อยหารเนี่ย เอา n บวก1ไปกระทำเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่ แจกแจง ความถี่มันเป็นสูตรแบบทำนองแบบคิดแบบไม่แจกความถี่แต่เมื่อใดที่แจกความถี่เป็นฐานนิยมแล้วจะเป็นอีกแบบนึง เอาโจทย์เลยไหม
ก็ได้ นี้ถ้าไม่น่าจะยาก
อ๋อมีฐานนิยมแล้วด้วยเหรอ ก็สอนตรงไหนมาฐานนิยมอยู่ดีก็อยู่ขึ้นฐานอ๋อมาขึ้นตรงนี้เลยเอามา มัธยฐานไปแล้วยังไม่ต้องเข้าโจทย์ครับไปดูฐานนิยมต่อเลยครับ ฐานนิยมอันนี้เป็นที่เราพูดถึงมัธยฐานไปแล้วนะ มัธย ฐานจบเรียบร้อย ต่อไปนี้กำลังจะพูดถึงฐานนิยม ฐานนิยมก็คือความนิยมนั่นแหละ มองว่ามันก็คือความนิยมความนิยมก็คือคนที่คนนิยมมากก็คือซ้ำมากอ้าวงั้นแต่แปลงความมาต่อ ฐานความนิยมมาก ความนิยมมีมากก็คือซ้ำมาก แสดงว่าฐานนิยมก็คือข้อมูลที่มีซ้ำกันซ้ำตัวมากๆเพราะนั้นขอข้อมูลชุดข้อที่ผ่านมามาดูซิ ข้อมูลชุดนี้ ขอ copy ข้อมูลชุดนี้มาใช้หน่อยสิ ตกลงข้อมูลชุดนี้เราหามัธยฐานเนี่ยเราได้เลข6ใช่ไหมครับ แต่ฐานนิยมมาดูฐานนิยมกัน มี3ตัวหนึ่งมี4 2ตัวมี5 4ตัว มี6อยู่6ตัวมี7 3ตัวมี8ตัวหนึ่ง นิยมอันไหนมากที่สุดเลขนี้ชุดนี้ นิยมเลข6เพราะนั้นฐานนิยมตอบ6เพราะนั้น6คือฐานนิยม ฐานนิยมของข้อนี้คือ6มัธยฐานนับไปหาตำแหน่งกึ่งกลางและตอบมัน ฐานนิยมคือนับตัวที่ซ้ำมากที่สุดทีนี้ข้อสังเกตของฐานนิยมเขาบอกว่า ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมี1 2ตัว มี2 2ตัว มี2 3ตัวแล้วกัน มี3อยู่3ตัวและมี4อยู่ตัวหนึ่ง2ซ้ำ3ตัว3ซ้ำ3ตัวเอาละ นิยมมากที่สุดมีอยู่2ตัว และเท่ากันด้วยเพราะนั้น ตัวนี้2ตัวนี้3เพราะนั้นข้อนี้ตอบ ฐานนิยม ของข้อนี้นะ คือ2และ3พอเข้าใจไหมฐานนิยมไม่จำเป็นต้องมีตัวเดียวมีหลายตัวได้เพราะมันซ้ำนิยมกันหลายตัวถ้ามันเสมอกันมันเท่ากันมันนิยมซ้ำพอกันมันซ้ำมากพอกันก็คือตอบเหมือนกันเช่นข้อมูลชุดหนึ่ง 1 1 1 2 2 2 3 3 3และมี4โผล่มาตัวหนึ่ง ตกลงฐานนิยมข้อนี้คืออะไร
1 2
ฐานนิยมข้อนี้คือ1 2 3ตอบทั้ง3ตัวเลย มาข้อมูลชุดใหม่ดูดีนะ ข้อมูลชุดใหม่ข้อมูลนี้ประหลาด มี1อยู่3ตัวเหมือนกัน มี2อยู่3ตัวเหมือนกันและมี3อยู่3ตัวเหมือนกัน จบแค่นี้ 1มี3ตัว ตัวแทนคือ1 2มี3ตัวตัวแทนก็คือ1 3ตัว3ตัวแทนก็คือ2ตัวนี้คือ3ปรากฏข้อมูลมีทั้งหมด9ตัวแบ่งได้3กลุ่มพอกันเลยเท่ากัน นิยมซ้ำพอกันเท่ากันหมดเลย ข้อมูลมีเท่านี้ความแตกต่างข้อมูลมีแค่1มีแค่2มีแค่3แต่ดันจะตอบฐานนิยมทั้ง3ตัว ปกติถ้าเราเรียนมาแล้วก็บอกฐานนิยมคือ1 2 3แต่เพราะข้อมูลมีแค่นี้ความหลากหลายข้อมูลมีแค่1 2 3เพราะฉะนั้นการจะตอบแบบนี้ ไม่ได้เพราะฉะนั้นสำหรับโจทย์ข้อนี้บอกว่า ไม่มี ฐานนิยม ความหมายคือยังไงขยายความอีกข้อหนึ่ง สมมติไปเจอข้อใหม่ ข้อมูลชุดหนึ่งมีเรียงต่อนี้คือ1 2 3 4 5 6 7ไม่มีซ้ำเลย หรือถ้าพูดง่ายๆคือมี1แค่ตัวเดียว2ตัวเดียว3ตัวเดียวถามว่าฐานนิยมมีไหม ไม่มีฐานนิยม ข้อมูลชุดใหม่อีกข้อหนึ่งอีกสักข้อหนึ่งจะได้กระจ่าง1 1 2 2 3 3 4 4มีฐานนิยมไหม ไม่มีแต่ทันทีที่มี5โผล่มาอีกตัวหนึ่งอีกแค่ตัวเดียวนะ ไม่ใช่5 2ตัวนะ5ตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นฐานนิยมข้อนี้ตอบ ถูกต้องฐานนิยมข้อนี้คือตอบ1และ2และ3และ4คือฐานนิยมของข้อนี้ มัธยฐานเข้าใจฐานนิยมเข้าใจไปดูโจทย์ต่อ เขาสอนตัวอย่างมาแล้วเขาบอกข้อสังเกตการได้ฐานนิยม ตกลงตอนนี้ค่าเฉลี่ยเนี่ย ในกลุ่มของ ค่ากลาง อันนี้เนื้อหาจริงเลยนะ สถิติเนี่ยมีการพูดถึงหมวดคำคำหนึ่งคือว่าค่ากลางของ ข้อมูล แล้วเขาก็มีการสอนให้ใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต อันหนึ่งแล้วก็สอนให้ใช้ มัธยฐาน เรียนแล้วใช่ไหมวินี้ แล้วก็สอนให้หาตัวฐานนิยม สอนรู้จักฐานนิยม สถิติข้อมูลสถิติชุดหนึ่ง เราสามารถใช้ค่ากลางข้อมูลเลือกได้3ตัวดังต่อไปนี้ ในโอกาสที่แตกต่างกันออกไป นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวโจทย์ ยังไม่สอนต่อเดี๋ยวค่อยมาสอนต่อ นะครับในคลิปถัดไป เดี๋ยวให้กันบ้านเราไปอ่านในหนังสือเรียนนะหัวข้อ 2.4.4 ตีความเข้าใจมันก่อนว่า 2.4.4 จะพูดถึงข้อสังเกตและหลักเกณฑ์ที่สำคัญในการใช้ค่ากลางที่ต่างๆตอนนี้ค่ากลางเราเรียนมา 4-3 ค่า ไปลองอ่านข้อสังเกตและตัวอย่างนิดนึงว่า เฮ้ยมันอะไรคือยังไงตีความก่อนสอนไปเลยรีบสอนไปยังไม่ได้เดี๋ยวค่อยดูกันคลิปถัดไปแล้วกัน โอเคนะครับ